สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะสวัสดีจ้าวันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Ball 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 เกมทะลุบอลมิตินั่นเอง
บอล เฮ้ยผิดหรือเปล่าเกมบอลทะลุมิติเปล่า
เกมบอลทะลุมิติเอาเป็นว่าเกมนี้น่ะเล่นไม่ยากเลยเพียงแต่ว่าเราจะต้องกระโดดขึ้นไปแบบสูงๆอ่ะทุกคนนั่นเลยโอ้โหแบบสูงมาก
โอ้โห
คล้ายๆกับ Tower of Hell อ่ะแต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้องกระโดดขึ้นไปแค่นั้นเองว่าแล้วเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า นี
โอเค่
แล้วเขาบอกมาด้วยนะว่าถ้าใครแบบกระโดดขึ้นไปถึงยอดบอลก่อนอ่ะคนนั้นจะเป็นผู้ชนะแล้วลูกบอลทั้งหมดเนี่ยมันจะหล่นลงมา
จริงเหรอ
ใช่ตอนนี้เราจะต้องหาทางขึ้นไง
แล้วมันขึ้นยังไงอะ
หาทางขึ้น
ขึ้นเอง <laughs> เดี๋ยวมองไม่เห็นอะไรเลย
หาทาง มันต้องหาทางขึ้น
อ้าวแล้วไอ้เหลี่ยมๆนี่กระโดดไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวต้องหาทางขึ้นเองพี่เอก
ไม่ได้อะได้แต่ที่มันเป็นบอลเท่านั้น
ใช่ใช่ได้แต่ที่มันเป็นบอลไง
โอ้โหโอ้โหมันขึ้นยังไงเนี่ย
คือต้องหาทางขึ้นไงต้องหาขึ้นเองอ่ะ
โอ้โหพี่เอกอยากจะบอกเหลือเกินว่า อย่างมั่ว
มันต้องขึ้นอ่ะต้องหาทางขึ้นอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกมาได้พี่เอกมาได้อยู่เดี๋ยวแปลงไหนแปลงนี้ดีกว่า
ทางไหนอะทางไหน
ไปมั่วซั่วไปหมดเลย อ้าวแล้ว FC หายไปไหนหมดเลย
หาทางขึ้นไม่เจอ
อ๋อตอนนี้คือเหล่า FC ก็ติดอยู่เหมือนกันนะมันไม่ใช่
ใช่ใช่ต้องหาทางขึ้นให้พี่ฝนเจอแล้ว
เฮ้ยมันต้องแบบไปใครไปมันแล้วแหละ
ไปใครไปมัน
ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยพี่เอกมาได้ทางนี้แล้วพี่เอกก็มาตรงนี้แล้วพี่เอกก็ขึ้นมานี่เฮ้ยใครอะ
เฮ้ยพี่ฝนมาแล้วมาทางนี้แล้ว
<laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยหล่น
มาตามซอกโหแอบตามซอกไม่ได้เดี๋ยวก่อน
โหหล่นเยอะหล่นโอ้โห โหพี่เอกหล่นลงไปเยอะเลยอะ
ต้องหาขึ้นแบบตามซอกตามหลืบอะไรอย่างเงี้ยโอเค
เดี๋ยวแหวกขึ้นมาก่อนแหวกขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
พี่ฝนพามเล่นเลย
นี่แอบตามหลืบนี่ไง
แอบตามลืบอะไรอ่ะมันไปไม่ได้
นี่ไงมาแล้วพี่ฝนขึ้นมาแล้วพี่เอก
เฮ้ยพี่เอกก็
เนี่ยดูดิ
เหมือนจะขึ้นได้อ่ะแล้วมันก็ขึ้นไม่ได้อีกแล้วอ่ะเอ้ยหล่นโอ้โหหล่นเหมือนจะขึ้นได้ดิ
มันเหมือนจะขึ้นไม่ได้ เหมือนจะขึ้นได้แต่ว่าแบบเหมือนจะขึ้นไม่ได้
โอ้โห ติดนะ
เอ้ยโอ้โหหล่น
ติดนะ
มันติดไง ต้องหาทางขึ้นไง
เฮ้ย ไปผิดชีวิตเปลี่ยน เดี๋ยวตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย
อันนี้ขึ้นได้ไหมโอ้ยนี่ขึ้นได้นึกว่าขึ้นไม่ได้ซะอีก
ฮึบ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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
ฮึบฮึบฮึบ
ฮึบนี่โอ้โหมาแล้ว
ฮึบฮึบ มาแล้วมาแล้วโห มั่วมากอ่ะ
เฮ้ยแบบใครขึ้นไปนำแล้ววะเดี๋ยว เฮ้ยมาแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลย
อ้าว แล้วพี่เอกอยู่ตรงไหนเนี่ยอย่าบอกนะอยู่ล่างสุด
มาดูแถบทางขวาดิพี่เอกแถบทางขวาเหมือน Tower of Hell เลย
ไม่เห็นตัวเองไง มันไม่เห็นตัวเองอ่ะเห็นแต่ตัวคนอื่น
เฮ้ยมาแล้วพี่ฝนขึ้นมาแล้ว มาแล้วโอ้โหเฮ้ยหลืบนี้ขึ้นไม่ได้อะ
เฮ้ยอึ๊บ ฮึบฮึบฮึบนี่เข้ามาตรงนี้ละ
เดี๋ยว เฮ้ยโหหลืบนี้เข้าไม่ได้เดี๋ยว
ฮึบฮึบมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไปยังไง
ต้องลง
หามุมไม่เจอ
เอ้ยได้เอ้ย
พี่เอกหามุมไม่เจออะ
อันนี้ได้อยู่
ไปแบบส่งเดชมากอะตอนนี้เอ้ย
เฮ้ยเราอยู่ไหนแล้ววะเรามองหาตัวเองไม่เจออะ
เฮ้ย พี่เอกโดนอะไรไม่รู้พี่เอกก็ล้มเป็นลม
ทำไมอะ
ไม่รู้อยู่ดีก็เป็นลม
เป็นลมเหรอ
โอ๊ยล้มเป็นลม
โอ้ยล้มอะไรร่วงเหรอ
แล้วก็รู้ เฮ้ยเฮ้ยโอ
ร่วง้ไปไหนอะโอ้ยมันขึ้นไม่ได้ว่ะ
ย ไม่รู้ เป็นลม หน้ามืดวิงเวียนคล้ายจะเป็นลม
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
หลืบนี้ขึ้นไม่ได้อ่ะทุกคน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมันต้องแบบนิดนึงอ่ะ
อะไรเนี่ยมาถึงตรงนี้เหรอ
อ้าวพี่ฝนอยู่นี่เหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยหลืบนี้
พี่เอกว่ามัน เหมือนกระโดดเกาะได้นะโดดโดดนี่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 ได้ได้ได้
เออได้นี่ไง
เฮ้ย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 หล่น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 
เฮ้ยโอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลย
หล่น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 มันไปทางนี้แล้วกันนี่นี่นี่
นี่
นี่แล้วกระโดดนี้ได้นี่นี่อ้าวเจอปาล์มเจอปาล์ม
เออทางนี้ ทางนี้นี่ทางนี้ได้ทางนี้ได้ เฮ้ยทางนี้ได้ทางนี้ได้
ฮึบนี่ทางนี้ขึ้นไปแล้วนี่ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยได้ทางนี้ได้
เรามาอยู่ด้วยกันได้ไงก็ไม่รู้เราจะไปไงต่อเราต้องไปทางนี้
โอ้ยมองไม่เห็นตัวเอง
นี่นี่นี่ไปทางนี้ไปทางนี้นี่ไปทางนี้ไปมั่วมากนี่นี่นี่ต้องใช้กระโดดแบบเกาะเกาะขึ้นมานะใช้ตะกายขึ้นมาตะกายตะกาย
เออกระโดดเกาะขึ้นไปตะกายตะกายขึ้นไป
ตะกายตะกายเฮ้ยติดอะไรติดอะไร ไปไม่ได้ติดอะไรฮะ อ่ะเอ้ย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 ไม่ได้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 ได้เฉย
อันนี้กระโดดขึ้นไปได้เปล่าวะ
ได้ไม่ได้
เฮ้ยได้เหรออันนี้ได้เฉย
มามามาพี่เอกไปแล้วเอา
เฮ้ยตะกายตะกายขึ้นไปด้วย
ติดอะไรเนี่ยติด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 เฮ้ยมาได้แล้วมาได้แล้ว
เฮ้ยมาได้เฉยเฮ้ยไปได้เรื่อยๆ
นี่ทำไมไม่เอาให้เราลงเนี่ยให้เราขึ้นมันลำบากอะ
เฮ้ยไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆ
เฮ้ยอะไร
โอ้
เฮ้ยพี่เอกมาติดอยู่ในรูอะไรไม่รู้
โหอันนี้ขึ้นยากแน่เลยอะ
โอ้โหเดี๋ยวขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นนี้
ตะกายตะกายขึ้นไป
ขึ้นนี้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 เดี๋ยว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 
ติด
เดี๋ยวนะตอนนี้พี่เอกอยู่ตรงไหนหาไม่เจออะ
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะแต่แบบมีเพื่อนขึ้นข้างบนแล้วอะ
หรอ ใครเข้ามามั่งเนี่ยมือขอดูรายชื่อหน่อย
โอ้โหตะกายขึ้นไปก่อนขอตะกายขึ้นไปก่อน
อ๋อมีฟิงมีน้ำ
ฮึบ ฮึบหุยมีเป็ดอยู่ข้างนอกด้วย
ไปทางไหนดีอะ ทางนี้ดีกว่า
ไม่รู้ดิมันต้องตะกายขึ้นไปอะเอาเพื่อนขึ้นได้เหรอ
ตะกาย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 
ขึ้นได้เหรอเพื่อนขึ้นได้เหรอเอาเพื่อนขึ้นได้เฉย
เอ้ยพี่ฝนทำไงหัวพี่เอกไปติดลูกบอลอันเล็ก
อะไร เดี๋ยวพี่ฝนตะกายขึ้นไปไม่ถึง
ทำไง <laughs> ติด
เฮ้ยเพื่อนขึ้นไปได้เฉยเลยอะเอ้ยได้เว้ยได้
เอ้ย หัวติด
เอ้ยได้เออได้อยู่
เอ้ย ทำไงผมพี่เอกไปแทง <laughs> เฮ้ยผมพี่เอกไปแทง
เฮ้ยเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเลยอันนี้ขึ้นเรื่อยๆเลย
ทำไงอะ เอาจะกลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
เฮ้ยอันนี้ขึ้นเรื่อยๆเลย
ทำไงอะเฮ้ยผมติด
เราต้องรีบเราต้องรีบ
อ้าวเลยมาติดอยู่ด้วยกันเลยสองคน
ต้องตะกายต้องตะกาย่
โธ ผมติด
โอ้อีกนานแน่เลยอะอีกไกลแน่เลยอะ
<laughs> ผมติดทุกคน
ทางไหนเนี่ยโอ้โห
ทุกคนออกไม่ได้ด้วยเฮ้ยเรามีแอดมอบอลนี่คืออะไรอ่ะพี่ฝน
นี่ตะกายทางนี้ได้ ไม่รู้เหมือนกัน
กดแล้วอ๋อบวก10ใช่ไหม บวก10
ตะกายตะกายขึ้นไป
อ๋อบวก10เราจะเสียตังค์อ๋อมันทำให้เพื่อนช้าลง
อ๋อทำให้เพื่อนช้าลงทำไงให้เพื่อนช้าลง
ใช่ก็บวกลูกบอลเข้าไปไง
โอ้ยตะกายยังไงเนี่ยโหตะกายไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ยพี่เอกหัวติดอ่ะทำไงเนี่ยทุกคน
เฮ้ยไม่มีทางไปอะโห โหมันสูงมากเลยอะ
พี่ฝนพี่เอกหัวติดอ่ะแล้วพี่เอกอยู่ตรงไหนเนี่ยหัวพี่เอกติดนี่ตัวพี่เอกเหรอเนี่ยใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
อะไรหรอ หัว เฮ้ยทำไมแบบ มันไม่มีทางไปแล้วอ่ะพี่เอก
โอ้หัวติดอ่ะ
นี่ทางนี้โอ้ยทางนี้ไปได้อยู่
หัวติด
ตะกายฮึบนี่
หัวติดลูกบอล
อันนี้ได้ไหมอันนี้ไม่ได้แน่เลย ปึ๊บ
ทำไงดีอันนี้คืออะไรอ่ะ
โห
clipboard เหรอลูกบอล happy ball บอลอะไรเยอะแยะหมดเลย
โอ้ยตะกายไปไม่ได้อ่ะ แหวกไม่ได้อ่ะไม่มีทางแหวกเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไงมันจะมีลูกบอลแต่ละประเภทแล้วก็บอกว่าแต่ละลูกบอลเนี่ยมันเป็นยังไงนะ
อะไรหรอ
เนี่ยมันมีบอกรายละเอียดของลูกบอล
เอามันมีรายละเอียดบอกเหรอ
พี่เอกดันไปโดนลูกบอลที่เป็นแม่เหล็กอะติด พี่เอกต้อง reset ตัวละครเลยอะโห
เอ๊บ
ไม่งั้นกระโดดไม่ได้อะ ตกลงไปถึงชั้นล่าง โอเคมาแล้วกางเกงไม่ใส่ด้วย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
เดี๋ยวนะทุกคนตอนนี้
เฮ้ยนี่แก๊งชุดนอน
กำลังตะกายขึ้นไปเอ้าทุกคนอยู่ตรงไหนอะอยู่ล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างนี่ไงอ้าวนี่ก็พี่ฝนไม่ใช่อ้าวไม่ใช่
อะไรพี่ฝนอยู่ข้างบนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฝนนี่อะไรเนี่ย
พี่ฝนกำลังตะกายขึ้นลูกบอลอยู่ เฮ้ยขึ้นไม่ได้อะตรงนี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นยากจริง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหอ้าวตกมาอีกแล้วว่ะ
ฮึบโอ้โหขึ้นไม่ได้จริงโอ้อันนี้ยากอันนี้ยากโห
เอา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 
หล่นล่วงเลยอะโอ้
เอาเอา
my god
ฮึบฮึบฮึบนี่กระโดดกระโดดเฮ้ยเฮ้ยหล่นโห
เฮ้ยมีเพื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วว่า
เพื่อนขึ้นไปแล้วเหรอ
เออมีเพื่อนแบบจะถึงข้างบนแล้วว่า
โอ้พี่เอกยังขึ้นไม่ได้อันแรกเลยเนี่ย
เราอยู่ไหนเนี่ยเราหาตัวเราไม่เจอเลยอะ
โดดไม่ได้เลยโห เพื่อนขึ้นไปเก่งจังเลย
เออเพื่อนแบบจะถึงข้างบนแล้วว่าใส่ชุดนอนด้วยเฮ้ยเฮ้ยพี่ฝนกำลังจะตายพี่เอก เฮ้ยพี่ฝนตัวติดเหมือนกัน เฮ้ยตัวติดอะทำไงดีอะ
ติดเราต้องฆ่าตัวตายอย่างเดียว
โหเหลือเลือดติ่งเดียวเลยอะ
เล่นกระโดดมาข้างบนนะครับมีเพื่อนถามมาเล่นไงพี่เอกก็พิมพ์ตอนนี้ไม่ได้นะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการ
Prime time
ที่เราจะต้องกระโดดหนีขึ้นมาข้างบนนะจ๊ะ
ใช่ ขึ้นทางไหนแล้วเนี่ยหาทางขึ้นไม่ได้โอ้ยติดอันนี้ได้แล้วโอ้ได้แล้วขึ้นมาได้หน่อยนึงโอ้ยอันนี้ติด
เฮ้ย อึ๊บทึบ โอ้โห ไปไงอันเนี้ย
โอ้อันนี้แบบติดมาก ทางแบบติดมากเลยอะทุกคน โหยากเหมือนกันนะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหแบบนี่เอาตัว
ไม่ได้แบบง่ายหรอก
ไถๆขึ้นมาข้างบนเอ้าล่นน่ะ
เออเอาตัวไถๆขึ้นมา
ไปทางไหนต่อเนี่ยนี่มั้ง
โอ้พี่ฝนยังไม่พ้นตรงนี้เลยอ่ะพี่เอก
นี่ นี่ นี่นี่นี่แล้วพี่เอกอยู่ตรงไหนมันไม่มีตัวของเราเลยอ่ะ
มันเราติดไงเราขึ้นไม่ได้ไง เราติดไงเราต้องหาทางอื่นไปแล้ว
เฮ้ยพี่เอกเจอดวงอาทิตย์
เราติดอ่ะติดแบบทุกทางเลยอ่ะ พี่ฝนแบบติดทุกทางเลยอ่ะ
ทำไงดีอะ
อุ้ยมีเพื่อนขึ้นข้างบนแล้วว่าเพื่อนแบบเก่งอ่ะ
ฮึบฮึบ เพื่อนถึงแล้วเหรอ
เออถึงแล้วเห็นน่ะเห็นอยู่ว่า
ไม่เพื่อนไปเร็วแท้
เก่งอ่ะ โอเค
นี่พี่เอกเลาะขอบขึ้นมา
เออเลาะข้างๆอ่ะและเลาะแถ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 ไป
อ้าวพี่เอกขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่เดิมอ่ะโอ้ ตรงนี้ไปไม่ได้อ่ะติดติดติดครับติดขอโทษครับ
นี่กระโดดแล้วครับกระโดดแล้วครับ
ขอผมไปนิดนึง
แถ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 ขอบขึ้นไป
ไปไม่ได้อ่ะมันต้องไปตรงกลางเนี่ย
นี่มาแล้วโอ้ฟักนี้ไปยังไงอะ
อ้าวหน้าติด
โอ้ติดอะ
มาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้เลยอะมันแถแถขึ้นไปไม่ได้อะ
ได้แล้วได้แล้วมันต้องไปตรงกลางอันนี้ใคร พีท ไปเร็วพีทหาทางไปกันดีกว่า นี่เราต้องไปทางนี้ไปทางนี้พี่เอกว่าจะไปทางนี้นะ
โอ้โอ้ ฮึบเกาะนี่โอ้โห
ฮึบปึ๊บปึ๊บมาแล้วครับ
นี่คือแบบตอนนี้คือยื่นหน้ายื่นตัวมากเลยนะบอกเลย
นี่ double jump ขึ้นมานี่ double jump เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมัน double jump ได้ด้วยเหรอ
ฮะก็กระโดดไปเรื่อยๆกระโดดเกาะกระโดดแตะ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 ตัวข้างๆอ่ะ
เออโอเคเฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ
มีคนได้แล้วเหรอ
เฮ้ยมีคนได้แล้วเหรอ
แล้วลูกบอลก็จะหายไปทั้งหมดเหรอ
ใช่ไหม
ไม่รู้พี่เอกอ่านมานิดหน่อย เฮ้ยไปทางไหนต่อไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เดี๋ยว
เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงปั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 ง
นี่ไง ผู้ชนะมั้ง เฮ้ย เอา
ได้แล้ว
ทำไมเป็นอย่างนี้
เป็นอะไรอะ
เฮ้ย
โดนอะไรอะ
พี่เอกกระโดดเข้ามาติดอยู่ในบอล
เอาแล้วจะขึ้นไงอะ
เอาได้แล้วได้แล้ว เอายังไง เอาออกไม่ได้อ่ะโอ้โหโดนขัง <laughs> อะไรเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย
เอาได้แล้วได้แล้วกระโดดส่งเดชออกมาได้แล้ว
เฮ้ยแถแถขึ้นมาแล้วเฮ้ยพี่ฝนแถแถขึ้นมาแล้วพี่เอกเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เพียงหาตัวเองไม่เจอน่าจะอยู่ล่างสุดเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม
โอ้โห โอ้โหมีบอลแบบที่เราโดนแบบแล้วเราจะตายด้วยนะ
หรอ
เออเฮ้ยแล้วพี่ฝนอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะพี่เอกตัวเราอ่ะ
ฮึบ ใช่พี่เอกว่าแบบด่านมันสูงมากไง
เราหาตัวเราไม่เจอ
พอด่านมันสูงมากอะ
เฮ้ยโอ้นี่ไงโลกอันนี้โดนแล้วแบบจะตายอ่ะต้องแบบเปลี่ยนอันแล้วอ่ะ
มาแล้วจ้า ฮึบฮึบฮึบ โอ
เฮ้ย
้
หมดเวลา
ทุกคนเลยล่วงกันมาหมดเลย
โหเฮ้ย พี่เอกพี่ฝนไปไหนแล้ววะ หายไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ล็อบบี้เหรอ
เฮ้ยไปเลย
เข้าเลยเหรอ
เข้าแล้วไม่รอ
โอ้โห
โหนี่ไง
นี่ดันให้มาติดตั้งแต่ตรงนี้เลย
เออมาติดตั้งแต่ข้างบนนี้แหละ
ฮึบมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ เฮ้ยวิ่งมั่วมากอะตอนนี้ มาแล้วเพื่อน
ฮึบมาแล้ว
เรามาแล้วเรามาแล้ว
เรามาแล้วเราก็มาแล้ว
เรามาแล้วเราก็เรา
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้
เฮ้ยโดนเหยียบ โธ่แล้วเพียกหล่นลงมาข้างล่างสุดอีกแล้วอะ
มาแล้วมาแล้วลูกบอลมาแล้วเติมมาจากข้างบนนี่ไง นี่ไงเอ้
โอ้ยโดนกระแทกอะกระแทกหน้า
ยโอ้โหหล่นกระแทกเลยอะ ใช่หล่นมากระแทกเลยอะ
มันยังไม่เต็มไง
ใช่ต้องรอเติมลูกบอลใหม่ เราก็ค่อยๆกระโดดขึ้นไปแบบทีละชั้นทีละชั้นไง
นี่เดี๋ยวรอก่อนรอตรงนี้ก่อน โอ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่เอกกระเด็นกระเด็นไปกระเด็นมา
ขึ้นไม่ได้
โอ้ตกลงมาอยู่กับใครเนี่ย ใครอะชื่อแปลกๆอีอี01เฮ้ยไปไม่ได้ทุกคน
เออไปไม่ได้อะ
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโหโหโดนกระแทกแล้วเรากระเด็นกระดอน
ฮึบ
นี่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 เราอยู่บนลูกนี้ดีกว่าเอ้ยโหกระเด็นน่ะ
นี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้กระเด็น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 กระเด้งกระเด้งกระเด็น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 
ช่วยด้วย
เออพอมันเติมลูกบอลปุ๊บมันกระเด้งกระเด้งอ่ะ
ช่วยด้วย ไปไม่ได้เลยคนนี้
โอ้ my god โอ้
เอกอยู่ไหนเราก็ไม่รู้โอ้อยู่ชั้นล่างขึ้นมาข้างบนแล้วจ้า
มันกระเด้งนี่ไงเขากำลังเติมลูกบอลแล้วมันกระเด้งป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งอ่ะ
ใช่ โอ้โหดูหล่นลงมาดิทุกคน
โอ้พี่ฝนรู้แล้วคนที่แบบขึ้นมายืนสูงสุดได้อ่ะคนนั้นเขาต้องแบบเข้ามาตอนที่แบบลูกบอลเติมพอดีแน่นอนเลยอ่ะ
เออแล้วก็ไม่โดนกระเด้งลงไปข้างล่างไง
ใช่ใช่ ไม่โดนกระเด้ง
อ๋อเรามาตอนท้ายโอ้
นี่ไงเป็นอย่างนี้ ใช่เรามาตอนท้าย
โอ้ปิวเดี๋ยว
เราจะต้องพยายามให้เราแบบอยู่สูงสูงก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เราต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้
ใช่เราต้องแบบอยู่ยืนให้มันสูงสูงก่อนอะไรเงี้ย พยายามอยู่ขอบขอบพี่เอก
ก็เมื่อกี้พี่เอกก็อยู่ขอบนะ พี่เอกโดนกระแทกมาเต็มหัวเลย
นี่ไงโหเติมลูกบอลมาเพียบเลยอ่ะเขาว่าเป็นเกมที่แบบ เออท้าทายดีนะ
โอ้ยเฮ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 ้ย
ท้าทายมาก
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ไม่มีเวลาคุยกับใคร
นี่ไงลูกบอลมาเต็มเลยอ่ะโหลูกบอลเพียบเลยอ่ะ เงยหน้าขึ้นไปดูข้างบนดิ
ฮะ เห็นแล้ว
โหสุดยอด เดี๋ยวโอ้โหกระเด็นโอ้โหกระเด็นโอ้โหกระเด็นโอ้โห
นี่ไง
ลงมาอยู่ข้างล่างเลยมัวแต่หงายหน้าขึ้นไปมองดูข้างบน
ใช่ไหม เราต้องแบบวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าไปอยู่ตรงที่เดิม ไม่งั้นเราจะโดนกระแทก
กระโดดไม่ได้ต่างหาก
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยตัวติดตัวติดโอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 ขอร้องพีซ
โอ้โหสุดยอดเลยหล่นมาอยู่ข้างล่างขึ้นไม่ได้ด้วย
นี่เอ้ยหูเต็มหัว เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
ขึ้นไม่ได้ด้วยพี่เอก พี่ฝนหาซอกหลืบขึ้นไม่ได้ หาซอกหลืบ
ตัวติดตัวติด ตัวติดอ่ะ
โอ้โหพี่หวานตัวอ้วนไปอะเปล่าพักนี้กินเยอะไม่อะจอร์จฉันตัวเท่าเดิม
จริงเปล่า
เออ ปึ๊บ กระเด้งกระเด้งกระดอนกระดอนกระเด้งกระเด้งกระดอน
มาแล้วมาแล้ว
ปึ๊บ โอ้
ขึ้นมาแล้วจ้า
ตัวติดอะ
เย่
ขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะพี่เอก
เดี๋ยวก็ขึ้นมาได้ โอ้โห หน้าสั่นเลย
เนี่ยดูดิตัวติดเลยอะติดเลยอะเอ้ยขึ้นมาได้เออรอดขึ้นมาได้เฉย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ทำไงดีทำไงดีนี่มานี้ ต้องแบบกระโดดไปเรื่อยนะครับ
แหวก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 เอา
ชึบ ชึบชึบ เอ้ยไปไม่ได้ตรงนี้โอ้โหติด
โอ้ทุกคนเวียนหัวน่าดูเลยใครดูคลิปนี้อยู่แล้วแบบดูจบคลิปนะเก่งมาก
เฮ้ยติดเปียกติดอีกแล้ว ใครเข้ามากระแทกใส่เรา
โอ้ ยรถ
โอ้ยตกอ่ะ ขึ้นยาก
แหวกแหวกเอา
ทุกคนขึ้นยากต้องแบบเทคตัวขึ้นอย่างนี้
ใช่ใช่เอ้ยติดอะไรอะ พี่เอกพี่ฝนติดอะไรไม่รู้
นั่นแหละพี่เอกก็ติดงั้นแหละ
โอ้
ติดงั้นแหละแล้วก็ทำได้อย่างเดียวตายไปซะ
อ๋อรู้แล้วเสียงที่มันแป้ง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 อ่ะเสียงลูกบอลมันหล่น
นี่มาแล้วจ้า เฮ้ยพี่เอกมาแล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะเพื่อนนะ
โอ้โอ้ ไปไม่ได้ทุกคนไปไม่ได้
ลูกบอลมันลื่นลูกบอลมันลื่นอยู่เดียวกันโอ้โหเกือบไปเกือบไป
ติดหัว
เฮ้ยพี่เอกขึ้นมาอยู่ในแถวหน้าแล้วแถวหน้าแถวหน้า
แถวหน้าแล้วเหรอ
แถวหน้านี่ขนาดแถวหน้าแล้วยังอยู่ปลาย <laughs> อยู่ข้างล่างล่างสุดอยู่เลย
โอ้แสดงว่ามันต้องเติมเยอะแน่นอนเลยอ่ะมันสูงมาก
โอ้โหใครมาเอ้ยโฟกัสมาโฟกัสมา ตอนนี้ตามขึ้นมากันเต็มแล้วเย่
โอ้ยขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ เพื่อนอย่าเพิ่งดีใจนั่นไงกระเด็นไปแล้ว <laughs> กระโดดดีใจ โดนลูกบอลทับ ไปแล้ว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  นี่ พี่ฝนเราอยู่แบบข้างบนเลยไม่ได้เราต้องอยู่แบบอยู่ในร่องเลยต้องอยู่ในร่องนี่ต้องแบบเอาตัว
ไม่ได้ไม่เออต้องอยู่ในร่อง แต่ตอนเนี้ยพี่ฝนนะแทรกขึ้นไปไม่ได้เลยเอาตัวแทรกขึ้นไปเนี่ยตรงไหนไม่ได้เลยเนี่ยมันติดมันเต็มไปหมด
แทรกไป เดี๋ยวก็ได้ตอนนี้บอลมี500ไง
500โอ้โห
มันเมื่อกี้เท่าไหร่60,000ป่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่พี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
เอาตัวแทรกขึ้นไปไม่ได้แล้วพี่เอกพี่ฝนตกลงมาอีกแล้วอ่ะ
นี่ พี่เอกอยู่บนจุดสูงสุดแล้วฮึบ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 
มันกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ ทุกคน อุ้ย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 นั่นไงบอกแล้วอย่ายืนใกล้เรา เรากำลังโดนเล็งเรากำลังโดนหมายหัวอู้โอ้ยพี่เอกขึ้นไปได้นิดนึง พี่เอกโดนกระแทกขึ้นไปนิดนึง
พี่ฝนกำลังขึ้นไป โอ้หล่น
ฮึบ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 อุ้ยอุ้ยหล่นหล่นอย่าหล่นเยอะอย่าหล่นเยอะ
โอ้ my god
โห
โอ้ยโอ้ยโอ้เกือบหล่น ทางไหนแล้วทีเนี้ยโอ้ยหาทางไปไม่เจอเลยอ่ะโอ้ตก
ใจเย็นใจเย็น สู้ๆนะทุกคน นี่พี่เอกกลับมายืนหนึ่งอีกแล้ว
โอเคแทรกขึ้นมา
ฮึบ นี่กลับมายืนหนึ่งอีกแล้วนี่ยืนหนึ่งยืนสอง
แทรกขึ้นมา
โอ้โหลูกบอลลูกบอลมาลูกบอลมาโอ้โหลูกบอลมา
อึ๊บ โอ๊บอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยต้องแบบ
ลูกบอลมาลูกบอลมาเฮ้ยอย่าอย่า
แทรกตัวขึ้นไป
อย่า
แทรกตัวขึ้นไป
เอ้ยโอ้โหโอ้โหโดนเต็มหัวเลยอ่ะ
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเออเฮือไม่ขึ้น เออเฮือ โอ้โหไปไม่ได้อะ
เดี๋ยวก็ไปได้ใจเย็นใจเย็น นี่ถลายตัวขึ้นมา ไปทางไหนดีอะ เฮ้ยหล่น ทางนี้ดีกว่า นี่ต้องไปทางนี้โดดขึ้นนี่โดดขึ้นนี่ใช่
ถลายตัวขึ้นมา
พยายามอยู่แบบชั้นสองอะถ้าไปสู่ชั้นหนึ่งเลยชั้นบนเลยจะแย่
ชั้นสองอะไรพี่เอกพี่ฝนอยู่ล่างเนี่ย
พอเราไปอยู่ชั้นบนแล้วมันแย่ไงนี่อาศัยอยู่ตรงนี้แหละ
ฮึบ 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 เฮ้ยมาแล้ว เอานี่พี่เอกเหรอ
ไหนอะ
เดี๋ยวเจอแล้วเจอพี่เอกแล้ว
เหรอพี่เอกพยายามแบบให้มันเติมชั้นก่อนไงแล้วค่อยกระโดด เอ๊ะทำไมตรงนี้มากันเยอะจัง
ขึ้นไม่ได้อะ
เฮ้ยโอ้โหลูกอะไรหล่นลงมาลูกเบลเลอร์เลย
ฮึบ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 ดี
ต้องรอก่อนรีบกระโดดไปเดี๋ยวก็กระเด็นลงไปอีก
เห็นพี่ฝนเปล่า
ได้แล้วได้แล้วเนี่ย
เห็นพี่ฝนเปล่าขึ้นมาแล้ว
ชั้นนี้ได้แล้วเราก็ต้องไปอีกชั้นหนึ่ง
มาแล้ว
นี่แล้วก็อาศัยแอบไว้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 อย่างนี้นะ มันก็กระแทกกันอยู่ข้างบนไปเรื่อยฮะ
มาแล้ว เฮ้ยนี่ไงมันกระแทกเด้ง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 ขึ้นมานี่ไง
ใช่ไหม พอมันกระแทกอ้าวสายป่าน กระแทกไปเรื่อยนะแล้วเราก็ค่อยแบบเอาหน้าไถขึ้นไปชั้นสองรอให้แบบ
เออ
มันเติมขึ้นไปทีละชั้นอ่ะ
เนี่ยพี่เอกค่อนข้าง
เนี่ยตอนนี้ทุกคนอยู่ที่เดียวกันหมดเลยเนี่ย
ใช่ใช่ นี่ไงพี่ฝนมาละ
อ้าวโทมัสโทมัสนี่รถไฟโทมัส
มาละเดี๋ยวแอบตรงนี้ก่อนแอบตรงมุมนี้ก่อน โหกว่าจะขึ้นมาได้แบบยากมาก
นี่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 
จริง
อ้าวขึ้นอีกชั้นหนึ่งแล้วขึ้นอีกชั้นหนึ่งแล้วไปแล้วละ
ยากมากจริงๆจะบอกว่าลูกบอลเนี่ย
เฮ้ยไปไม่ได้
เวลามันหล่นลงมากระแทกเรานี่เจ็บหัวโนเหมือนกันนะ
เออเดี๋ยวกันนะ
เห็นนะ
ชึบชึบชึบนี่
นี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้นี่โห
นี่นี่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เป็นอะไรที่แบบ
เอา
ท้าทาย
เอาเพื่อนหัวติดกระด้ง <laughs> เพื่อนหัวไปติดอยู่ในกระด้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระด้งมาติดหัวพี่เอกทำไม
เป็นเกมท้าทายมาก เดี๋ยวแอบตรงลูกบอลนี้ก่อนแอบก่อนเดี๋ยวต้องแอบก่อนให้มันลงมาก่อน
ฮึบนี่
นี่มันลงมาแล้วนี่ไงมันลงมาแล้ว
นี่ มันก็จะลงมาอย่างนี้นะเราก็ยืนรอ
มันลงมาแล้วใช่มันลงมาอย่างนี้แหละ ยืนรออย่างนี้โห
โอเคโอเค
พี่เอกกว่าจะขึ้นไปข้างบนสุดคือแบบไกลมากเลยนะ
ประมาณพรุ่งนี้อ่ะนี่พี่เอกขึ้นมาชั้นบนสุดแล้ว
เออ พรุ่งนี้เหรอมันจะไหวเหรอ เฮ้ยหล่น
เดี๋ยวเอาหัวค้ำลูกบอลด้วยกัน
โอ๊ ย
เป็นไง
โห โดนกระแทกอะดิ ดีว่ามันไม่หล่นลงไปข้างล่างนะ กระเด้งกระเด้งอยู่เนี่ย นี่ถ้าเข้าไปในลูกนี้คือแบบติดแน่นอนเลยดูเพื่อนดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว่าไง
เพื่อนติดอะตัวอยู่ในลูกบอลนะดูดิ
ไหนอะ
เนี่ยฝั่งเนี้ยเดี๋ยวถ้าเข้าไปนะพี่ฝนก็ติดเหมือนกัน โอเคหลีกหนี เราจะต้องหลีกหนีโอ๊ยกระเด้งลงมาอีกแล้วโอเคพี่เอกพี่ฝนคิดว่านะพี่ฝนขึ้นไปไม่ถึงแน่นอนเลยอะ
เออพี่เอกก็อยู่แถวๆนี้แหละไปน่าจะวันนี้อีกนานอะ
เออพรุ่งนี้อะ
สูงมากอะ
ใช่มันสูงมาก
คือมันก็ไม่ได้ยากนะแต่ว่ามันไม่ง่ายเลยแหละ
เออมันไม่ได้แบบมันท้าทายนะยิ่งกว่าพี่ฝนคิดว่ายิ่งกว่า Tower of Hell อีกนะมันสูงกว่านะแล้วแบบต้องแหวกไปอ่ะคือเรื่องของเรื่องคือมันต้องแหวกไปอะทุกคนอุ้ยเมื่อกี้มีอะไรก็ไม่รู้ตกลงมา
เออ
แล้วเราตัวเราคือแบบไอ้นี่เลยนะ
ตัวติด
ไม่ใช่ตัวติดคือแบบเสียเลือดอ่ะ
เสียเลือดเลยเหรอ เออแล้วทำไมเลือดพี่เอกไม่ลดอ่ะ
ใช่เป็นแบบเสียเลือด
อ๋อลดลดลดนี่ไงนี่ไง
รถ
แสดงว่าตอนโดนกระแทกก็ลดด้วย
โหไปไม่ได้ โหหลืบนี้ไปไม่ได้ โอ้ my god พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ชั้นบน
ชั้นบนเหรอเก่งแท้
นี่อยู่ชั้นเดียวกับหน้าตัวนั่นแล้วอะตัวนูบข้างหลังอะ
เก่งแท้ กำลังจะแหวกตัวเองขึ้นไป
โอ้โหน้องโดนกระแทกไปลื่นลงไปเลย
โอ้
ถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงกำลังจะขึ้นมา
อุ้ยโอ้โห
โอ้หาทางไปไม่เจอ
โอ้โหพี่เอกขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ลงมาอ้าวมันเอาอวตารตัวผู้หญิงของเองของพี่เอกมา เออพี่เอกก็ว่าแล้วพี่เอกหาอวตารตัวเองไม่เจอข้างๆเนี่ย
โอ้ my god ขึ้นไปไม่ได้พี่เอก
อืม
โอเค
อืมอืมอืมหลบใหญ่เลย
โอ้ต้องแหวกหลืบ แหวกหลืบไป
อือหือเอาอุตส่าห์กระโดดไปยืนหล่นลงไปอีก
เอ้ย
ฮึบ
คือเล่นนานมากจริง
ฮึบ
นี่ไงพี่ฝนขึ้นมาแล้วพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
พี่เอกตก
ตกเหรอ
กำลังขึ้นได้ใหม่
คาดว่าพรุ่งนี้คงถึงอ่ะ
ใช่พรุ่งนี้เราน่าจะไปถึงชั้นบน
เออพรุ่งนี้น่าจะไปถึงชั้นบนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แบบโดนกระเด้งกระเด้งกระเด้งกระดอนอยู่เนี่ย
โอ้พี่เอกขึ้นมาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นมาแล้วเหรออยู่ตรงนูบอ่ะอยู่ตรงหัวนูบแล้วอ่ะ
หัวแล้วหัวนูบอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งไหนก็ไม่รู้อ่ะ
นี่พี่เอกก็อยู่ตรงหัวนูบพอดีเลย
เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไป
นี่ยืนอยู่กับน้องอีกคนหนึ่ง
โอเคอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่มุมนูบพอดี
เจอวัวพี่ฝนเจอน้องวัว หาพี่เอกไม่เจอ
เหรอ น่าจะอยู่คนละฝั่งกันหรือเปล่า
นี่ไงเจอแล้ว
โอเค
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอ้ยหล่น
เอา
อยู่บอลเขียวบอลเขียวบอลเขียว
ไหนละบอลเขียว
บอลเขียวบอลเขียวนี่ไงเห็นยัง
ไม่เห็นพี่เอกอยู่มุมสุดเลยโหมันหล่นมาใหญ่เลย
อยู่บอลเขียว
กำลังกระโดดไปอ๋อเห็นละโอ้
เห็นยังโอเควันนี้พี่ฝนกับพี่เอกก็คงคิดว่าเราน่าจะถึงกันแบบประมาณพรุ่งนี้นะจ๊ะ <laughs> เออเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นเกมนี้นะคะพี่ฝนกับพี่เอกจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ก็แล้วกันจ้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้าอ้าวในที่สุดก็เจอกัน
พรุ่งนี้ไม่รู้จะถึงไหม สิง
บายจ้าโอ้ไปได้แค่นี้เองอะดูดิดูสกอร์ดิ
<laughs> บายจ้า